ครับนี่ก็เป็นวิธีการ ทำมัทฉะนะครับมัทฉะก็คือชาเทนฉะที่เรานำมาบดให้เป็นละเอียดจนเป็นผงนะครับกลายเป็นมัทฉะนะครับในสมัยก่อนไม่มีเครื่องจักรนะครับเราก็ใช้มือนะครับใช้มือหมุนโม่หินแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราหมุนโม่เร็วเท่าไหร่เราก็จะได้มัทฉะที่มีรสชาติขมนะครับ ถ้าเราอยากได้มัทฉะที่ค่อนข้างหวานเราก็หมุนช้าๆแบบนี้แสดงว่าคนนี้ต้องการกินชาหวานใช่ไหมเลยต้องหมุนช้าๆหรือว่าโม่มันหนัก <laughs> โม่มันหนักนะฮะโอเคนะครับการทำมัทฉะเป็นเรื่องน่าสนุกมากนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมของนักท่องเที่ยวครับที่มาญี่ปุ่นนะครับ แล้วนี่ก็คือผงมัทฉะที่เรา หมุนด้วยโม่ด้วยมือเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ออกมาคุณภาพประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องจักรนะครับแต่ก็พอใช้ได้เลยครับ
สนุกกับการท่องเที่ยววิถีชาดีๆแบบนี้ได้ที่เมืองชิซุโอกะกับบริษัทชามืออาชีพมารุฟุคุทีทัวร์นะครับ